น้องลิซ่าเธอแวบเก่งเป็นนินจาจริงๆเลยค่ะ จะเมืองไทยหรือว่าปารีสก็เรียกว่าแค่ปากซอยจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดค่ะมีคนพบเห็นเธอค่ะที่ประเทศไทย เธอมาร่วมฉลองวันเกิดครบรอบ 70 ปีให้กับคุณพ่อมาโคของเธอนั่นเอง ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยได้ความน่ารักขี้เล่นนะมาจากใครนะคะ ก็จากคลิปคลิปนี้นั่นเองค่ะ ที่คุณแม่จิตทิพย์นะคะ มีการชวนเพื่อนๆของเธอค่ะ มาเต้นโชว์ในงานวันเกิดของคุณพ่อด้วยนะคะ น่ารักกันมากจริงๆค่ะ แต่ว่าบลิงนี่สิคะ นอกจากจะโฟกัสที่ความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวของเธอแล้วเนี่ย ก็มีคนตาดีค่ะ บอกว่าสังเกตให้ดีสิคะว่ากล่องของขวัญที่น้องลิซ่าถืออยู่เนี่ยมันคืออะไร พอซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ อุ๊ย กล่องนาฬิกาของ Tag Heuer นั่นเองนะคะ ซึ่งบอสเฟเดริกค่ะ เขาก็ดูแลแบรนด์นี้อยู่นั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าให้คำปรึกษาในการเลือกนาฬิกาเรือนนี้มาเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อมาโคด้วยหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าจะฝากมาเป็นของขวัญของกำนันให้กับคุณพ่อแทน อันนี้ก็ไม่อาจจะทราบได้จริงๆนะคะ ก็คงจะต้องลองเดากันดูค่ะ ว่าแต่แบรนด์นาฬิกาหรูๆนี่ก็มีเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะ เธอก็เลือกที่จะถือ Tag Heuer แบบนี้ มีความหมายอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่า <laughs> คุณผู้ชมต้องลองเดากันดูนะคะแอดก็เอาภาพน่ารักน่ารักนะคะของน้องลิซ่ามาฝากค่ะ เธอแวบเป็นนินจาค่ะจากเกาหลีเมื่อวันก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะเธอมาอยู่ที่ประเทศไทยนะ มาฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อมาโคของเธอนั่นเอง ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า